มัสยิดซื้อข้าวสารมาขายให้ผู้ที่ออกซะกาตฟิตเราะห์ ผู้ซื้อเนียดออกซะกาตแล้วก็ไม่ได้เอาข้าวไป โดยบอกกับผู้ขายว่าข้าวนี้ฉันซอดาเกาะห์ให้มัสยิด ถามว่าข้าวที่เขาซอดาเกาะห์กลับมาจะนำมาขายใหม่ได้ไหม ประเด็นอยู่งี้นะพี่น้องนะ ถ้ามัสยิด จะไปติดต่อกับโรงสีเอาข้าวมาขาย เพื่อจะหากำไรขึ้นมัสยิดคือขายข้าว และเงินตรงนี้เป็นเงินบริหารการจัดการของมัสยิดนะต้องเป็นเงินบริหารจัดการนะเรื่องทั่วๆไปของมัสยิดไอ้เงี้ยทำได้ คือมัสยิดจะขายข้าวให้กับสัปปุรุษนะทำได้เอาเงินขึ้นสู่เราโดยเอาผลต่างหรือว่าไอ้ส่วนต่างหรือว่าผลกำไรที่ได้จากการขายข้าวเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟใช้ในการบริหารมัสยิดอันนี้ทำได้ แต่ถ้ามัสยิดจะขายข้าว ที่เป็นซะกาตฟิตเราะห์คือเมื่อตะเกีย เอามาขายเป็นซะกาตฟิตเราะห์เนี่ยมันก็ได้แต่ตอนนั้นขายข้าวเฉยๆเข้าใจไหม แต่ที่ถามมานี่คือมัสยิดขายข้าว ปรากฏว่า คนก็มาซื้อ ถุงหนึ่งห้าโลตกเท่าไหร่ ห้าโลตกเท่าไหร่ เอาตีว่าสองร้อย ห้าโลตีว่าสองร้อย พอคนเราก็ขายให้เขา นะ ขายให้เขา เขาก็ซื้อข้าวไปแล้วเขาก็เนียดเป็นซะกาตฟิตเราะห์ใช่ป่ะ พอเขาซื้อไปเขาจ่ายตังค์ให้สุเราสองร้อยเสร็จแล้วเขาก็เนียดออกซะกาตเลย เนียดออกซะกาตเนี่ยให้กับใครให้กับมัสยิด เนียดออกซะกาตให้กับมัสยิด สมมุติมัสยิดอิหมัมตั้งอาแมนไว้คนหนึ่งคือคนรับซะกาตฟิตเราะห์ มัสยิดก็รับรับได้นะไม่มีปัญหาถ้าตั้งอาแมนไว้ ประเด็นคือเมื่อรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว มัสยิดก็ต้องกันข้าวนี้ไว้ จะไปดำเนินการใดๆกับ ข้าวดังกล่าวนั้นไม่ได้จนกว่าข้าวจะถึงมือของผู้มีสิทธิ์รับซะกาตเท่านั้น มัสยิดมีสิทธิ์รับเป็นอาแมนเท่านั้นเขาเรียกเป็นเจ้าพนักงาน นะข้าวห้าโลนั้นถ้าจะไปแบ่งกันสามคน มัสยิดเนี่ยมีส่วนจริงๆนะประมาณสักหนึ่งโลเท่านั้นแหละ ถ้ามาแกะถุงกันแล้ว แปลว่าหนึ่งในแปดจำพวกนะมีอาแมนเนี่ยมีสิทธิ์กินได้แค่หนึ่งในแปดอาแมนก็คือเจ้าหน้าที่ มีสิทธิ์รับซะกาตตามมัซฮับชาฟีเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในแปดมีสิทธิ์รับซะกาตฟิตเราะห์ได้ เพราะนั้นมันเป็นเพียงแค่หนึ่งในแปด นึกออกไหม จะเอาทั้งห้าโลไปดำเนินการขายไปทั้งหมดเลยนั้นไม่ได้ แต่มันจะขายได้มันก็เฉพาะของอาแมนเท่านั้น นึกออกไหมเนี่ย อ่าเพราะมันมันเป็นเรื่องที่ ยังไม่ไปถึงมือของคนที่มีสิทธิ์รับซะกาตจริงๆแค่อาแมนเฉยๆเนี่ยใช้ได้ไหมถ้าตามมัซฮับชาฟีบอกไม่ได้ต้องกระจายให้ได้มากกว่าสามส่วน ในแปดส่วนนั้นต้องให้ได้มากกว่าสามส่วนด้วยในมัซฮับชาฟีไอ้คนมุกตารอกบอกอนุญาตให้น้อยกว่านั้นได้ไม่เป็นไรเพราะมันหายาก มันจะเอาให้ครบกันทั้งแปดเลยมันเป็นไปไม่ได้ ใช่หรือเปล่าล่ะ มันหายากนะเดี๋ยวนี้ ดังนั้น คนที่มีสิทธิ์จะรับจริงๆก็คือ คนที่เป็นฟะกีรมิสกีน ดังนั้นถ้าเราเอาข้าวนี้ เนียดให้กับมัสยิดโดยมัสยิดเป็นอาเมน มีมีอาเมนก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยถูกตั้งเอาไว้สัปปุรุษเห็นชอบอิหมัมก็ประกาศเป็นที่รับรู้กันเขาก็ให้กับอาเมนอาเมนมีสิทธิ์รับแค่หนึ่งในแปดเท่านั้น ไม่ใช่ข้าวทั้งห้าโลนึกออกไหม ข้าวทั้งห้าโลนั้นมันจะถูกซอยส่วนอื่นนอกเหนือจากหนึ่งในแปดถ้าสมมติว่าห้าโลเรามาซอยเป็นแปด อาเมนมันได้แค่หนึ่ง มันจะออกมากี่ลิตรก็ไม่รู้แหละ แต่ละส่วนเนี่ย นะ ก็ ที่เหลือตกเป็นของคนที่มีสิทธิ์คนอื่นซึ่งเราจะไปดำเนินการใดๆไม่ได้จนกว่ามันจะไปถึงมือคนเหล่านั้นก่อนไม่ใช่เก็บไว้ที่มัสยิดแล้วเราก็ไปขายต่อ แต่เราไปขายต่อเลยไม่ได้ นะ ต่อมา เขาบอกผู้ซื้อเนียดออกซะกาตแล้วก็ไม่ได้เอาข้าวไปโดยโดยบอกกับผู้ขายว่าข้าวนี้ฉันซอดาก็ให้กับมัสยิดลักลั่นนะเนี่ย สัปปุรุษมาซื้อข้าวจากมัสยิด เหมือนกับไปซื้อจากร้านเพราะมัสยิดเปิดประตู ขายเหมือนร้านขายข้าวใช่ป่ะสุเราจะหากำไรก็เปิดเหมือนกับร้านขายข้าว ไอเราก็ไปซื้อพอซื้อมาปุ๊บเนียดออกซะกาตพอซื้อมาเป็นของเรานะเราก็เนียดออกซะกาตเนียดออกซะกาตจ่ายให้แก่มัสยิด หรือเนียดออกซะกาตแต่ไม่ได้เอาข้าวไปออกให้ใครล่ะจ๊ะในเมื่อท่านไม่ได้เอาข้าวไป ผู้ซื้อเนียดออกซะกาตแล้วก็ไม่ได้เอาข้าวไปมันไม่ใช่แค่เนียดเฉยๆเนียดให้ใครอ่ะ เนียดออกเป็นซะกาตให้ใครล่ะ ไม่ใช่ข้าวเนี่ยเราตวงเอาไว้ที่บ้านแล้วเราก็ตวงไว้ใส่เรียบร้อยเลยฉันเนียดออกซะกาตฟิตเราะห์นะลิลลาฮิตะอาลาแล้วก็วางไว้นั่นแหละไม่ไปจ่ายคนที่เขามีสิทธิ์จะรับแล้วมันจะได้ไหมล่ะ นี่เราไม่ได้เอาข้าวไป พอไม่ได้เอาข้าวไปบอกกับผู้ขายอีกว่าก็คือบอกกับทางสุเราว่าข้าวนี้ฉันซอดากอให้มัสยิดซอดากอให้ได้ยังไงกันนี่มันซะกาตของคนที่เขามีสิทธิ์รับเราจะไปซอดากอยังไงอ่ะ นี่ซ้ำซ้อนหลายประเด็นเลยผิดหลายประเด็นเลย ใช่หรือเปล่าซื้อข้าวมาปุ๊บเอาเป็นของเราเราเนียดข้าวห้าโลนี้เป็นซะกาตฟิตเราะห์เมื่อจะเป็นซะกาตฟิตเราะห์ก็ต้องจ่ายให้กับคนที่มีสิทธิ์จะรับซึ่งไอ้คนเบื้องหน้าที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมีอาแมนอยู่คนหนึ่งเท่านั้น ทีนี้อาแมนรับไปก็ดำเนินการใดๆไม่ได้เพราะมันติดขัดว่ายังไม่ถึงมือคนอื่น จะไปขายต่อได้ไหมก็ไม่ได้ ส่วนในคนที่ซื้อไปเนี่ยเนียดกับข้าวเนี่ยว่าเป็นซะกาตเมื่อเนียดเป็นซะกาตแล้วจบสุเราจะไปทำอะไรเรื่องของสุเราและอาแมนรับผิดชอบก็คือต้องไปแจกจ่ายให้ถึงมือของชาวบ้านที่มีสิทธิ์จะรับนั้นเสียก่อนส่วนเขาจะซอดะกอฮ์กลับคืนมาเป็นเรื่องของเขาประเด็นมันก็คือว่า แล้วไปบอกกับผู้ขายอีกทำไมว่าข้าวนี้ฉันซอดะกอฮ์ให้กับมัสยิด ตกลงมันเป็นซะกาตหรือเป็นซอดะกอฮ์ นี่นี่สับสนนะเนี่ยสับสน ถามว่าข้าวที่เขาซอดะกอฮ์กลับมาจะนำมาขายได้ไหมสรุปขายยังไม่ได้ จนกว่าข้าวนั้นจะไปถึงมือของฟะกีรมิสกีนเสียก่อนแล้วคนฟะกีรมิสกีนก็บอกอ่ะฉันยกให้สุเรา ไอ้อย่างนั้นแหละสุเรารับมาได้ เข้าใจยังเพราะนั้นประเด็นจริงๆแล้วให้ดำเนินการเรื่องซะกาตฟิตเราะห์นี้ นะ ตามวิธีการปกติ ให้ไปถึงคนที่เขาไม่มีข้าวสารจะกอกหม้อในวันอีด ให้สุเราเป็นผู้ดำเนินการและสุเราได้หนึ่งในแปดคืออาเมนอาเมนคนนั้นนะ นะ ดังนั้น ไอเรื่องการจะนำไปขายเอาเงินมาขึ้นสู่เราเพื่อที่จะเอามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรทั้งหมดเนี่ยไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องของซะกาตซะกาตมันเรื่องของคนเขา เข้าใจไหม ถามว่าอ้าวแล้วสุเราจะเอาเงินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ไงก็อย่าเปิดให้มันเปลืองนังสิ ก็อย่าเปิดให้มันเปลืองมากนะ และที่สำคัญที่สุดสัปปุรุษมาละหมาดวันศุกร์ก็รณรงค์กันสิเราจะเดินขันเราจะอะไรก็ว่ากันไปจะหยอดตู้เราก็บอกกันไปพี่น้องค่าน้ำค่าไฟช่วยสุเรานะ เออทำซอดะกอกันต่างหาก อย่าไปยุ่งกับเรื่องซะกาตอย่ามาปนกันเดี๋ยวมันจะสับสน เพราะถ้าทำแล้ว นะ ปรากฏว่า จ่ายให้กับบุคคลไม่มีสิทธิ์ที่จะรับซะกาตซะกาตมันก็ไม่ซอ มันติดค้างกันอีกไปให้ผิดคน เช่นจ่ายซะกาตให้กับคนรวยรู้ไอ้ผัวเนี่ยรวยไม่มีสักข้อหนึ่งเลยไม่ติดหนึ่งในแปดเลยแล้วก็ไปให้มันถามว่าใช้ได้ไหมล่ะ ใช้ไม่ได้ซะกาตมันก็จ่ายเหมือนก็ไม่ได้จ่ายก็ฟาวเลย เสียของ นะวันนั้นต้องดูให้ดีหรือบางกรณีมันยังไม่ใช่สิทธิ์ของเราแล้วเราดันไปขายไอ้การขายสิ่งที่ไม่ใช่สิทธิ์ของเราเนี่ยถือไม่ซอ ไปเอาสิทธิ์ของชาวบ้านก็มาขายเนี่ยมันยังไม่ได้มันต้องให้ถึงมือเขาซะก่อนนะ อ่านี่คือประเด็นที่ได้ถามมา วัลลอฮุอาลัมบิศศอวาบอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม